สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับเม้งเพชรยนต์ครับ SUV มือ2นะครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับเม้งครับเพชรยนต์นะครับผู้ช่วยครับผู้จัดการฝ่ายขายครับของทางบริษัทเพชรยนต์ครับคลิปนี้นะครับผมพามาชมครับ segment ของตัว SUV Crossover นะครับของตัว7ที่นั่งตัวท็อปเข้าใหม่นะครับที่สำคัญนะครับไมล์เพียงแค่ 80,000 โลนะครับและราคาเพียงแค่ 800,000นะครับ70,000ครับ9,000 บาทครับก็ Honda ครับ CRV 2.4 EL คันนี้ครับเป็นตัว 4WD ขับ 4 ครับตัวท็อปปี 2021 ครับรถมือเดียวนะครับสภาพสวยๆนะครับมาพร้อมกับงานสีขาวนะครับไฟด้านหน้ารุ่นนี้ครับบอกก่อนเลยนะครับเป็นงานไฟออโต้ครับที่เป็นงานไฟ Full LED นะครับรุ่นของตัวนะครับ7ที่นั่งครับจะมีด้วยกันนะครับ2รุ่นนะครับถ้าเป็นนับรุ่นของตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับรุ่นคนนี้นะครับเป็นรุ่นของตัว EL ตัวท็อปของตัวขับ4นะครับราคาเอาใหม่ครับอยู่ที่ 1,570,000นะครับ9,000 บาทนะครับบอกเลยครับรถขายเพียงแค่ 4 ปีนะครับเหลือแค่เพียงแค่ 870,000นะครับ9,000 บาทครับรุ่นของตัว E นะครับก็คือรุ่นของตัวเริ่มต้นนะครับสิ่งที่ได้มานะครับจะไม่มีหลังคานะครับกระจกที่เป็นตัวนะครับ panoramic sunroof ด้านบนนะครับตัดหมอกด้านล่างนะครับจะไม่มีที่เป็นงาน LED รุ่นของตัว EL นะครับที่ได้มาไฟด้านล่างตัดหมอกนะครับจะเป็นงานไฟ LED นะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 2.4 ของตัว i-VTEC นะครับหัวฉีดตัวใหม่ GMF i-Point แล้วนะครับล้อแม็กสิ่งที่ได้มานะครับคันนี้จะเป็นลายใหม่ของตัวรุ่น EL ถ้าเป็นรุ่นของตัว E จะเป็นงาน two-tone ครับจะไม่ใช่งานลายดอกนะครับส่วนรุ่นของตัว ES นะครับเครื่องยนต์ครับขนาด 173 แรงม้าที่มานะครับพร้อมแรงบิดครับสูงสุดถึง 224 นะครับนิวตันเมตรนี่คือสภาพนะครับเราทำการผ่าสภาพเก็บงานผมอยู่ทางโซนช่างของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับผมรีบมารีวิวให้เห็นก่อนนะครับ สภาพเด่นสังคมของตรงงานฝาโปรด้านหน้าสภาพที่สวยนะครับเดิมๆครับให้ดูเด่นสังคมนะครับของตรงงานด้านข้างสภาพเดิมนะครับออปชั่นที่มาของรุ่นที่เป็นตัว EL นะครับคือมีแผนที่นำทางเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กปรับเปลี่ยนโฉมลายใหม่นะครับคันนี้ได้ขนาดแม็กครับอยู่ที่นะครับ18 นิ้วนะครับยางปัจจุบันมัดมาพร้อมยางกุดเยียร์ปี 2023 นะครับซีดีอาร์ครับที่ให้มาครับหน้ากว้าง 235 ความหนา 60 เป็นยาง R18 นะครับระบบเบรกที่ทั้ง 4 ล้อ ช่วงล่างครับระบบตัวเบรก ABS ครับใจของตัว EBD เสริมเบรกของตัว BA นะครับคันนี้มีให้ครบเลยนะครับสภาพหน้ายางเดิมๆปี 23 และยางกุดเยียร์ดอกยางลึกๆสามารถใช้งานได้อีกหลายปีนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับด้านในนะครับของตรงงานโช้คนะครับว่าสภาพเป็นยังไงครับว่าสวยเดิมไหมนะครับขออนุญาตทำการส่องไฟให้ดูนะครับให้ดูสภาพช่วงล่างไม่มีรอยนะครับโช้คเดิมๆนะครับซุ้มล้อพลาสติกครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับนี่คือนะครับสภาพแรกเข้านะครับผมทำการรีวิวช่วงตอนเย็นนะครับสิ่งที่มาด้านข้างเขาตัดด้วยงานโครเมียม นะครับกระจกข้างๆปรับพับไฟฟ้านะครับมีผลิตตัวเรียบร้อย มีโลโก้ตัว Honda Lane Boss นะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับกรณีที่ทำการตีไฟเลี้ยวหรือมุมมองด้านข้างนะครับกระจกด้านหน้าครับแท้เดิมนะครับจากศูนย์ Honda ภาษีพรบคันนี้จะหมดถึงปีหน้าเลย 2569 นะครับ ด้านหน้าติดตั้ง RPM แล้ว 40% นะครับด้านข้างนะครับอยู่ที่นะครับ 60% นะครับคันนี้ราคา 870,000 นะครับ 9,000 บาทครับฟรีดาวน์ตกผ่อนประมาณ 14,700 บาทครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหาสไตล์ครับ SUV Crossover 7 ที่นั่งตัวท็อปน้ำมันล้วนนะครับในราคานี้ไมล์เพียงแค่ 80,000 โล สนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับเซเมงครับที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับเรื่องโครงสร้างครับไม่ต้องกลัวครับรถยนต์ของเราเปิดมามากกว่า 25 ปีนะครับรถของเราทุกคันนะครับมีการตรวจสอบมาตรฐานครับจากทางบริษัทของทางกูเซคชั่นครับคือบริษัททางชิคนะครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างตัวรถครับให้อีก274รายการนะครับฉะนั้นแล้วลูกค้าสบายใจได้นะครับว่ารถของเราทุกคันนะครับมีการตรวจสอบโครงสร้างแพลตฟอร์มให้ลูกค้าดูแบบละเอียดแน่นอนนะครับไล่มานะครับระบบของตัว smart key กุญแจ keyless ครับผมมีให้ 2 ดอกนะครับระบบเป็นตัวนะครับ keyless แล้วนะครับ การเปิดการสั่งการด้วยงานฝาท้ายออโต้มีให้ผ่านทางกุญแจนะครับรีโมทให้เรียบร้อยนะครับภายในนะครับจะได้เป็นงานครับสีดำตัดด้วยงานลายไม้นะครับก็ต้องบอกก่อนครับว่ารุ่นของตัว E เขาจะโทนตัดด้วยงานสีเป็น piano black นะครับพวงมาลัย multifunction ระบบล็อกความเร็ว cruise control มีให้ครับหน้าจอสกรีนนะครับคันนี้ระบบ Gear CVT นะครับระบบ wireless charge มีให้เรียบร้อยแล้ว นี่คือสภาพแรกเข้านะครับเบาะคู่หน้าเป็นงานไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับคือนะครับผมไปเก็บงานพวกงานปีกเบาะให้ แต่ให้ดูสภาพนี่คือเบาะสภาพเดิมนะครับอาจจะมีการแกะเก็บงานของตัวงานปีกเบาะด้านข้างเล็กๆน้อยๆนะครับนะคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับหลังคาด้านบนนะครับที่มีให้มารุ่นของตัว EL นะครับถ้าเป็นเรื่องของตัว 5 ที่นั่งของตัว ES ก็จะได้หลังคานะครับที่เป็นงานไฟฟ้าของตัวนะครับ Panoramic Sunroof เหมือนกันนะครับโครงสร้างครับผมไล่ดูนะครับแกะนะครับแบบละเอียดเลยนะครับลูกค้ารับชมเองคลิปนี้นะครับทางบริษัทเพชรยนต์นะครับล้อซับเออาร์สวยๆนะครับเดิมๆนะครับทุกอาชีพของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจทุกๆอาชีพที่มีเอกสารชัดเจนนะครับลูกค้าที่มีเครดิตครับตอนนี้เรามีโปรดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นผ่อนนะครับ3 ปีเพียงแค่ 1.29 นะครับขอลูกค้าสกอร์ดีนะครับเครดิตดีนะครับจัดดอกเบี้ยนะครับ3 ปีไปเลย ดอกเบี้ยเพียงแค่ 1.29 4 ปีนะครับ 1.99 นะครับจัดยอดประมาณ 450,000นะครับไม่เกินนี้นะครับรับไปเลยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นครับชนกับป้ายแดงนะครับต่อมาผมพาดูคอนโซลนะครับด้านหน้านะครับให้ดูตามซอกตามมุมสภาพสวยๆนะครับแผงประตูตัดด้วยงานลายไม้ ระบบ central lock ด้านหน้ามีให้ก็จะลงได้เป็นงานออโต้ทั้งหมดแล้วนะครับไล่ดูนะครับลูกยางสภาพสวยนะครับสภาพเดิม นะครับถ้าต้องการรุ่นของตัวที่นั่งนะครับผมมีเข้ามาใหม่อีก1คันปี21ไมล์เพียงแค่ 120,000 โล ราคา 799,000 บาทนะครับเป็นสีเทาดำรุ่นโฉมของตัว 5 ที่นั่งนะครับก็คือนะครับสิ่งที่มาก็คือนะครับการตกแต่งดีไซน์ของตัวนะครับ5ที่นั่งนะครับจะเหมือนรุ่นของตัวนี้เลย ทุกอย่างแผนที่มีให้เรียบร้อยไฟตัดหมอกด้านหน้ามีให้นะครับแต่ข้อแตกต่างนะครับของตัวรุ่นที่เป็นตัว 5 ที่นั่ง นะครับก็คือเบาะแถว 3นับด้านหลังนะครับผมจะทำการส่องไฟให้ดูนะครับผมทำการรีวิวช่วงดึกๆนะครับด้านหลังจะไม่มีเบาะนะครับเพิ่มเติมมาอีก 2 ที่ ด้านบนนะครับก็คือนะครับช่องแอร์จะไม่มีให้สิ่งที่เหลืออยู่เหมือนกันทุกอย่างครับออปชั่นนะครับที่เหลืออยู่นะครับว่าจะเป็นนะครับเบาะปรับพับได้ 60-40 แอร์คอนโซลมีให้ USB มีให้นะครับหลังคากระจก panoramic sunroof มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่รุ่นของตัว ES นะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดล้อแม็กครับโฉมเดียวกันลายเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นงานตัดและงานลายไม้มีให้เหมือนกันเรียบร้อยนะครับผมพาดูนะครับช่วงล่างสภาพสวยๆเลย นะครับสภาพแม็กเดิมๆยางปี 23 กูเยียทั้ง 4 เส้นแล้วนะครับ ต่อมาผมพาไปดูไฟท้ายรุ่นของตัวโฉมไม่ได้ change หรือรุ่นของตัวใหม่ๆนะครับที่เขาให้มา ไฟท้ายนะครับจะเป็นงานรมควันด้วยงาน smoke นี่คือโฉมของตัวไม่ได้ change นะไฟ LED เป็นหยดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับด้านท้ายระบบไฟท้ายเป็นงานนะครับไฟฟ้านะครับรุ่นของตัวนะครับ EL เขาจะได้ของตัวขับ4นะครับถ้าเป็นรุ่นของตัวนะครับ 2.4 ตัว S ตัวเริ่มต้นก็คือตัวขับ2นะครับให้ดูช่วงล่างนะครับสภาพสวยๆเดิมๆไหมนะครับผมทำการรีวิวให้ดูนะครับด้านล่างนะครับผมเอาไฟฉายส่องให้ดูนะครับช่วงล่างเดิมๆสวยๆนะครับระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับด้านบนนะครับให้ดูด้านใน สภาพด้านในนะครับของตัวงานฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วการสั่งการของตัวระบบไฟฟ้านะครับสั่งค่าทำการสั่งการด้วยนะครับระบบของทางรีโมทก็คือนะครับผ่านทางรีโมทได้ครับที่เป็นกุญแจนะครับรีโมทนะครับสั่งการเปิดปิดได้ระบบฝาท้ายนะครับแล้วก็ระบบฝาท้ายมีปุ่มกดสัมผัสให้ไม่ว่าจะเป็นการสั่งการด้วยระบบของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับคันนี้สั่งการได้เรียบร้อยนะครับลองการสาธิตให้ดูนะครับ แต่พามาดูโครงสร้างก่อนด้านข้างสภาพเดิมๆสวยๆนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าซื้อรถกระทางเม้งเพชรยนต์ได้รถคุณภาพเกรด A ตรงนี้นะครับไปใช้งานแน่นอนนะครับและรถมือเดียวสภาพเดิมๆนะครับโครงสร้างให้ดูนะครับไม่มีรถน็อตของการแกะการขยับนะครับรถคันนี้สภาพสวยเดิมนะครับด้านท้ายระบบฝาท้ายไฟฟ้า นะครับตะเข็บด้านท้ายเดิมๆ นะครับได้ดูตะเข็บด้านท้ายสภาพสวยๆนะครับเดิมๆไม่มีรอยของการชนตรงทางของตรงงานด้านท้ายนะครับราคาดีนะครับ 870,000 นะครับ 9,000 บาทฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงแค่ 14,700 บาทนะครับถ้าคนใดสนใจครับหรือกำลังมองหา Star SUV นะครับ7ที่นั่งนะครับขับนุ่มๆนั่งสบายสมรรถนะที่ดีนะครับในราคานี้ประหยัดไปกว่า 6-7 แสนนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะครับเซอร์เมงครับที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับทักมาสอบถามเรื่องรถรายละเอียดต่างๆนะครับหรือเข้ามาดูรถและทดลองขับได้เลยที่ทางบริษัทเพชรยนต์ครับสาขาสุวินทวงศ์46 นะครับรถสวยครับ มีให้เลือกมากมายทุก segment ครับของทางเพชรยนต์ครับตอนนี้มีรถเข้ามาให้เลือกนะครับเข้าใหม่อีกประมาณ 70-80 คัน ไม่ว่าจะเป็นโฉมของตัวนะครับ segment SUV 5 ที่นั่งของตัว Corolla Cross นะครับราคาเริ่มต้น 619,000 ได้ตัวไฮบริดไปใช้งานรุ่นของตัว Smart นะครับไมล์เพียงแค่หลักหมื่นก็มีแสนต้นๆก็มีนะครับในราคานี้นะครับสนใจทักแชทนะครับ add ไลน์ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับผมต้องการสาธิตให้ดูโลขอท้ายของตัวนะครับของทางรีโมทนะครับ จะปิดให้ดูนะครับนี่คือระบบนะครับไฟด้านหน้าเป็นงาน auto follow me hold มีให้หมดแล้วนะครับโครงสร้างด้านข้างนะครับผมไล่ให้ดูโครงสร้างด้านข้าง นะครับสภาพเดิมๆนะครับโครงสร้างนะครับ ไล่ให้ดูด้านบนนะครับ สภาพเป็น arc สวยๆนะครับ สภาพเป็น arc เรียงตัวสวยๆเดิมๆนะครับแล้วก็สภาพปีกเบาะไม่มีช้ำเลยนะครับปีกเบาะเดิมๆนะครับที่แขนตรงกลางมีให้นะครับแอร์คอนโซลมีให้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นงานนะครับแผงประตูระบบ memory set ด้านข้างนะครับมีให้โครงสร้างด้านข้าง สภาพเดิมๆนะครับไล่ให้ดูสภาพเป็น arc สวยๆนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อของงานโครงสร้างนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าซื้อกระทางนะครับเม้งเพชรยนต์ได้รับคุณภาพเกรด A สวยๆนะครับตรงนี้ไปใช้งานแน่นอนนะเดี๋ยวผมต้องการนะครับสตาร์ทให้ฟังเสียงของตัวนะครับเครื่องยนต์นะครับตรงนี้ยังไม่มีเบาะนะครับขออนุญาตทำการนะครับเปิด on ระบบสวิตช์ของตัวไฟให้เห็นนะครับว่านะครับหน้าจอเลขไมล์นะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ 80,000 โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมหน้าจอระบบ TFT นะครับ ที่ปัดฝนเป็นงาน auto rain sensor เรียบร้อยแล้วนะครับพวงมาลัยสวยๆนะครับคันนี้ไม่มีลอกนะครับระบบ airbag ความปลอดภัยมีให้ถึง 8 จุดนะครับหน้าจอ touch screen รุ่นของตัวนะครับที่เป็นตัว EL ของตัว7ที่นั่งสิ่งที่เพิ่มเติมมานะครับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับมีให้หมดแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้มา แผนที่นำทางนะครับเพิ่มเติมมารุ่นของตัวท็อปนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นของตัว ES ก็มีให้งานแอร์เป็น dual zone นะครับแบ่งอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับ แอร์เป็นอุณหภูมิซ้ายขวานะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับมีให้เรียบร้อยนี่คือสภาพแรกเข้านะครับผมให้ดูตามหัวน็อตโครงสร้าง นะครับด้านข้างสภาพเดิมๆนะครับสวยๆช่วงล่างนะครับไล่ดูไม่มีคราบสนิมเลย นะครับคันนี้นะครับแป้นเบรกคันเร่งสภาพสวยๆนะครับเดิมๆนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพานะครับไปชมและดูในส่วนตรงงานห้องเครื่องด้านหน้านะครับรับประกันเลยนะครับเป็นรถสวยๆคุณภาพเกรด A ครับตรงนี้นะครับไปใช้งานแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพามาชมครับและดูในส่วนตรงงานห้องเครื่องนะครับด้านหน้านะครับด้วยกันนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.4 ลิตรนะครับต้องบอกกันเลยกำลังแรงม้าที่มานะครับ173 แรงม้าแรงบิด 224 นิวตันเมตรนะครับขออนุญาตทำการเดี๋ยวผมทำการสตาร์ทให้ฟังเสียงของตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับว่าเครื่องยนต์นะครับสภาพเป็นยังไงครับเครื่องยนต์รอบเครื่องเดิมๆไหมนะครับขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูนะครับเนื่องจากไม่มีนะครับในส่วนตรงงานนะครับเบาะนะครับ นะครับเดี๋ยวผมพักนะครับเครื่องยนต์เดิมๆรอบเครื่องเดิมๆนะครับนิ่งๆเลยนะครับสภาพห้องเครื่องนะครับคันนี้นะครับอยู่ในช่วงของการ QC นะครับเรื่องของการทำความสะอาดชำระล้างต่างๆนะครับ ไปดูเครื่องยนต์ สภาพสวยๆ นะครับรอบเครื่องเดิมๆนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีการขยับนะครับ ไล่มาให้ดูงานฝาโปร่งสวยๆนะครับเบ้าโช้ค ไม่มีคราบสนิม นะครับ เดี๋ยวแบตเตอรี่ผมเช็คค่า CT ให้นะครับตรงนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับ สภาพเดิมๆนะครับผมมีพวกทางไทยพัฒนะครับเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันทองเหลวเช็คตรวจสอบช่วงล่างระบบเครื่องยนต์ต่างๆให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับให้ดูว่าโช้คสภาพสวยนะครับงานฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีการขยับ นะครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างนะครับอยู่ครบเลยนะครับราคานี้ 870,000 นะครับ 9,000 บาทนะครับได้ครับรถ SUV 7 ที่นั่งตัวท็อปนะครับไมล์เพียงแค่ 80,000 โลนะครับไปใช้งานสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับเรามีบริการของการจัดส่งได้ที่ไฟแนนซ์ครับไปเซ็นถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับและก็มีบริการของการจัดส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าใครกำลังมองหาสไตล์ SUV 7 ที่นั่งตัวท็อปไมล์เพียงแค่ 80,000 โลนะครับราคา 879,000 บาทครับราคาคันนี้ครับประหยัดไปกว่าออกใหม่ไปกว่าหลายแสนเลยนะครับ 6-7 แสนสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับดูคลิปนี้จบนะครับยกมือถือโทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยครับก็จากกันนะครับฝากรถแชร์กดติดตามนะครับกับทางครับเป็นพยนต์ SUV 2นะครับผมจะพามาอัปเดตครับชวนรถเสือคันถัดไปนะครับของทางบริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับวันนี้ข้างเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ